สวัสดีครับ วันนี้ครูป้อมเอไซ และครูติ Perfect Kids Online วันนี้ครูป้อมและครูติก็จะมาชวนน้องๆ เตรียมความพร้อมกับการสอบคัดเลือกนักเรียนเข้าโครงการพัฒนาอัจฉริยภาพทางวิทยาศาสตร์และคณิตศาสตร์ของสสวท แล้วเจอกันนะครับ
แล้วเจอกันนะครับ
เย่ จะเย่ทำไมนะครูนะอ่ะมาต่อเลยดีกว่าครับนะข้อ 4 ครับ ข้อ4เนี่ยครูจะบอกว่าทำไมรู้ไหมครับลูกข้อ 4 เป็นโจทย์ง่ายๆ ข้อหนึ่งเลยครูจะกระซิบว่าจริงๆ แล้วเด็กป .4 ก็ทำได้โจทย์ข้อเนี้ยไม่ต้องมีสูตรลัด ไม่ต้องมีเทคนิค ไม่ต้องมีอะไรเลยครับ มีแค่มุมมองความคิดครูถึงบอกว่านะครับครูชอบโจทย์สสวทมาก มีโจทย์เกินครึ่งหนึ่งครับ เกินครึ่งหนึ่งที่น้องไม่ต้องเก่งคณิตแต่น้องแค่มีพื้นฐานทางคณิตศาสตร์ที่ดีแล้วน้องสามารถทำโจทย์ได้ นะแต่ถ้าเกิดใครอยากได้แค่ผ่านนะทำได้ ใครอยากได้เยอะได้เต็มก็ต้องมีทริคโอเคไหม ข้อนี้เป็นหนึ่งข้อครับที่น้องสามารถคิดแบบ SMB ได้ SMB คืออะไรเดี๋ยวไปติดตามครูติในคอร์สนะว่าครูจะแปลให้ฟังว่า SMB ย่อมาจากอะไร ใครเป็นเด็กครูติอยู่แล้วจะรู้อยู่แล้วว่า SMB คืออะไรนะจ๊ะอ่ะไปดูกันเลยครับโจทย์ข้อนี้กล่าวว่านะครับจำนวนนับ2จำนวนมีผลคูณเป็น 128 แล้วมีผลหารเป็น 8 จงหาผลบวกของจำนวน 2จำนวนนั้น คืออันดับแรกอ่ะคือโจทย์ข้อนี้มันเป็นโจทย์ที่ครูจะบอกว่าโจทย์ข้อนี้ออกคสวทนะภายในรอบ10 ปีออกมา 2-3 รอบนะออกมา 2-3 ครั้งนะใน10 ปีออกมาประมาณ3 รอบแล้วครูเห็นรูปแบบอยู่ว่าเฮ้ยมันออกโจทย์แบบนี้มาหลายครั้งนะปี 2 ปีออกปี 2 ปีออกปี 2 ปีออกบ่อยอยู่นะครับก็คือไอ้ตัว2ตัวเนี่ยบวกกันเป็นเท่านี้ลบกันเป็นเท่านี้คำตอบเป็นเท่าไหร่หรือโจทย์2ตัวเนี่ยคูณกันเป็นเท่านี้หารกันเป็นเท่านี้คำตอบเป็นเท่าไหร่เงี้ยเพราะวิธีการครับมันมี2แบบครับแบบแรกคือแบบ SMB เลยน้องครับไม่ต้องมีทริคไม่ต้องมีเทคนิคไม่ต้องมีสูตรลัดอะไรเลยน้องครับโจทย์ข้อนี้คือน้องอ่านโจทย์เลยว่าเฮ้ยอะไรวะคูณกันเป็น128แล้วหารกันเป็น8เป็นต้น ใช้ทริคของการสร้างตารางแล้วก็วิเคราะห์เลยครับน้องครับน้องก็มานั่งดูเฮ้ยกำหนดให้จำนวนนับ2ตัวนั้นเป็นอะไรเดีย เป็น A และ B แล้วกันให้เป็น A และ B แล้วกันนะครูก็ให้ A เป็นสีฟ้าแล้วกันA เป็นตารางสีฟ้าไล่ลงมา เอาสีที่สวยหน่อยนะแล้ว B ให้เป็นตารางสีม่วงแล้วกันนะ B เป็นตารางสีม่วง มันก็จะสวยๆหน่อยอย่างนี้นะแล้วครูก็แบ่งสวยๆแล้วกันนะแบ่งสวยๆปั๊บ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 อย่างนี้แล้วกัน นี่เด็กๆถามว่าครูสวยเหรอสวยแล้วสำหรับครูสวยแล้ว <laughs> ครูว่าสวยก็คือสวยทุกคนอย่าเถียงนะนะครูครับจำนวน2จำนวนที่คูณกันเป็น128น้องรู้อยู่แล้วมันใช้ทริคคล้ายๆเรื่องการแยกตัวประกอบอะเราก็หาว่าอะไรคูณกันเป็น128บ้างครูก็มานั่งไล่เลยคุณครูครับ1ครับให้ A เป็น ถ้า128ถ้า A เป็น128 B จะกลายเป็น1ครับเห็นไหม1คูณกับ128กลายเป็น128คล้ายๆการหาตัวประกอบด้วยวิธีการจับคู่หน้าหลัง ต่อไป2หาร128ลงตัวไหมตอบหารลงตัวครับแสดงว่าคุณครูครับอีกตัวนึงคือ2ครับ2คูณอะไรเป็น128ครับน้องครับอ๋อ2คูณลูก2คูณกับ6 14ครับเนอะถ้านึกไม่ออกก็เอา2หาร128เนี่ยหารได้ ต่อไปคุณครูครับ128หาร3ลงตัวไหมปรากฏ128หาร3ลงตัวครับแสดงว่าอะไรคูณกันได้128เอา3ไปหารครูครับเอา3ไปหารก็ปรากฏว่า3หารได้ไหม128ไม่ได้หาร3ไม่ได้ไม่มีครับงั้นหาร4ครับถามว่า128ครับหาร4ลงตัวไหมหาร4ลงตัวไหมหาร4ลงตัวคุณครูครับเพราะว่า4 1 4 4 2 8 4 3 12แล้วก็4 2เป็น8อ๋อคุณครูหาร4ได้ก็อ๋ออีกคู่หนึ่งก็คือ4กับทำไมลูก4 32 4 2เป็น8เป็นต้น32คูณ4ก็เป็น128ครับเนี่ยเราหากันไปเรื่อยๆพอเราหาไปเรื่อยๆปุ๊บสักระยะหนึ่งเราจะเริ่มเจอว่าอ๋อจำนวนที่คูณกันเป็น128อ่ะมันได้แก่128คูณ1 64คูณ2หรือ32คูณ4เป็นต้นนี่คือวิธีแบบง่ายๆนะน้องดูวิธีแบบง่ายๆนะง่ายแบบอาจารย์ดำๆเคยรู้จักไหมอาจารย์ที่กับแบบ แค่นี้หรอ ในมีมาต่างๆก็เห็นแค่นี้ พอเราเจอแล้วคุณครูครับมันมีเลขมากกว่า1ตัวครับจริงๆแล้วเราสามารถหาต่อได้นะแต่ครูจะลองเช็คทีละตัวแล้วกันปรากฏเมื่อครูหาเสร็จปุ๊บครูลองวิเคราะห์128คูณ1เป็น128ใช่ไหมตอบปิ้งปองใช่ครับแต่128อ่ะมันหาร1ผลลัพธ์เป็นเท่าไหร่128หาร1ก็เป็น128ถามว่าผลลัพธ์เป็น8ไหมตอบไม่เป็นแสดงว่าข้อนี้ไม่ใช่แล้วกากบาททิ้งไป1ข้อปิ้งป่องทิ้งเลยครับอันที่2 64คูณ2เป็น128ถูกไหมตอบ ถูกครับแต่64หาร2ดิ64หาร2เป็น8ใช่หรือไม่ ตอบไม่ใช่คุณครูครับเพราะ64หาร2มันเหลือ32เป็นต้นข้อนี้ก็ผิดไปครับน้องครับเนี่ยไหมผิดไป2ข้อแล้ว3 32คูณ4เป็น128ใช่หรือไม่ตอบใช่ครับแล้ว32หาร4ล่ะเฮ้ยท่องดิ4คูณอะไรเป็น32ปรากฏ4 8 32ผลลัพธ์ผลหารปรากฏว่าทำไมลูก คูณกันเป็น128แล้วพอหารกันบังเอิญได้8อีกมันก็เจอคำตอบเลยแสดงว่าจำนวน2จำนวนนั้นมันคือเลข32กับเลข4เป็นต้น จบไหมครับ โจทย์ถามหาจงหาผลบวกของจำนวน2จำนวนน้องตอบเลยครับอ๋อมันกลายเป็น32บวก4คำตอบข้อนี้ก็จะกลายเป็น36เป็นต้นเห็นไหมนี่คือเทคนิคง่ายๆนะครับที่เราสามารถทำโจทย์ก็ได้ครูเลยบอกว่าจริงๆแล้วโจทย์สสวทถ้าน้องต้องการแค่ได้โควต้าไปสอบจุฬาภรณ์ทำให้ได้เกินครึ่งอ่ะน้องไม่ต้องซีเรียสครับน้องฝึกวิธีคิดแบบเป็นขั้นเป็นตอนโจทย์บอกอะไรทำตามนั้นโจทย์ให้คิดคิดโจทย์ให้คูณคูณโจทย์ให้หารหารทำตามลำดับขั้นตอนที่โจทย์บอกมาให้น้องสามารถฟันคะแนนเกินครึ่งได้แหละแต่ถ้าเกิดใครอยากได้ลำดับดีๆอยากไปคว้าเหรียญอยากไปเข้ารอบไปต่อก็ต้องมีเทคนิคเพื่อเอาคะแนนเต็มนะก็เดี๋ยวดูข้อต่อไปครับว่ามีเทคนิคอะไรมาฝากอีกนะฮะโอเคไหมบอกแล้วว่าสสวทง่ายนิดเดียวครับนะครับแล้วเจอกันในคอร์สนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ